ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม 67 ลาวพัฒนาออก 819 285 ครับเลขล่างก็ออก 92เนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังไหนพี่น้องมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะกับ ของพ่อสวัสดิ์เนี่ยพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นตัวกลับแต่ว่าพี่น้องแต่ว่าก็ยัง นั่นอยู่เด้พี่น้องเห็นบ่ วันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม 2567 ลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์ บนล่างวิ่งรูด 5 กับ 0 เน้นที่ 5 พี่น้อง 53 54 58 59 ออก 85 เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ ครับส่วนเลขบ่มานำกันเลขไม่มาด้วยกันพี่น้อง 8934 กับบ่มานำกันอีหลีเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ผ่าน <laughs> นะ มื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธนะพี่น้อง ครับ ไก่บ่พี่น้อง ครับลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์ ครับบนล่างวิ่งรูด 4 กับ 5 พี่น้อง โอ้งวดนี้ซ้ำกันนะพี่น้องเด้อ วันนี้พอประเน้นซ้ำกัน 4 กับ 5 นะครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง 41 42 46 47นะครับ 5พี่น้อง 51 52 57 56ระวังนะพี่น้องเด้อ ระวัง 54 45มานำกันพี่น้องพ่อเพิ่นว่านะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง 41 47 51 57นะครับ เอามักตัวใดก็จะลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับมาเบิ่งเลข ไม่มาด้วยกันพี่น้องบัดนี้ เลขไม่มาด้วยกันพี่น้อง 12 67เลขดับบนนะพี่น้องเด้อ ดับหลักสิบนะพี่น้อง ดับหลักสิบบนพี่น้อง 1 กับ 8นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ดับหลักสิบเด้อพี่น้องเด้อหลักสิบบน1 กับ 8พี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องเด้อ ที่สำคัญอย่าลืมพี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดจะลืมกลับตัวไว้นำนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มเสเบิ่งก่อนพี่น้อง นะครับ เด่นวิ่งลูดบนล่าง4 กับ 5 41 42 46 47 51 52 57 56เลขไม่มาด้วยกัน 12 67 ดับหลักสิบบน1กับ8ระวัง 54พี่น้อง <laughs> หันโทรศัพท์นำ เอาอย่าลืมกลับตัวน้ำได้พี่น้องเด้อ <coughs> พอไรกันสมัครน้ำไร <laughs> ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อสวัสดิ์นะครับเนาะแล้วก็ขอขอบคุณพ่อเพชรนะครับเนาะส่งมาให้ นะครับมาเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วขอให้ปังๆอีกพี่น้องจะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอให้ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม